ไขความลับใยแมงมุม ใยแมงมุมไม่ใช่แค่กับดักแมลงธรรมดา แต่มันคือวัสดุมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติทางฟิสิกส์และชีวภาพที่น่าทึ่งมาก โดยเฉพาะเรื่องการดูดซับเสียงและประโยชน์ต่อมนุษย์ที่กำลังถูกนำไปต่อยอดในหลายวงการ แม้จะบางเบาและโปร่งใส แต่ใยแมงมุมมีโครงสร้างที่สามารถลดเสียงสะท้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างเส้นใยละเอียดระดับนาโนทำให้สามารถกระจายคลื่นเสียง และลดความเข้มของเสียงสะท้อน นักวิทยาศาสตร์พบว่าใยแมงมุมบางชนิดสามารถดูดซับเสียงในช่วงความถี่ที่มนุษย์ได้ยินได้ดี โดยเฉพาะในพื้นที่ปิด เช่น ห้องประชุมหรือห้องดนตรี มีการทดลองใช้ใยแมงมุมเป็นวัสดุต้นแบบ ในการพัฒนาแผ่นซับเสียงที่บางแต่มีประสิทธิภาพสูง ใยแมงมุมมีคุณสมบัติที่โดดเด่นหลายด้าน จนถูกนำไปใช้ในงานวิจัยและอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ด้านการแพทย์ ใช้ในการเย็บแผลผ่าตัด ใยแมงมุมมีความยืดหยุ่นและเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อมนุษย์ จึงเหมาะกับการเย็บแผลโดยไม่ต้องผ่าตัดนำออก และใช้ในการเป็นแผ่นปิดแผลชีวภาพ ช่วยสมานแผลและลดการติดเชื้อ หรือทำโครงสร้างเพาะเลี้ยงเซลล์ ใช้เป็น scaffold สำหรับการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อ ด้านสิ่งทอและวิศวกรรม ใช้ทำเสื้อผ้าทนทานสูง น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเหล็กในน้ำหนักเท่ากัน ทำเสื้อเกราะกันกระสุน และเชือกนิรภัย ด้วยความเหนียวและยืดหยุ่นสูง หรือนำวัสดุคอมโพสิตผสมใยแมงมุมกับวัสดุอื่นเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ด้านเทคโนโลยีและหุ่นยนต์ MIT ค้นพบว่าใยแมงมุมสามารถหดตัวตามความชื้นได้ เรียกว่า super contraction ซึ่งอาจนำไปใช้สร้างกล้ามเนื้อหุ่นยนต์หรือเซ็นเซอร์ควบคุมความชื้นได้ในอนาคต ใยแมงมุมคือหนึ่งในวัสดุธรรมชาติที่มีศักยภาพสูงสุด ทั้งในด้านความแข็งแรง ความยืดหยุ่นและการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม เช่นเสียงและความชื้น นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามผลิตใยแมงมุมสังเคราะห์เพื่อใช้งานในระดับอุตสาหกรรมอย่างกว้างขวาง ประโยชน์เยอะขนาดนี้ชักอยากจะเลี้ยงแมงมุมไว้แล้วสิ แล้วคุณล่ะ อยากเลี้ยงน้องแมงมุมไหมคะ หากสนใจเกร็ดน่ารู้ดีๆแบบนี้ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ